ค่ะ
ที่สระบุรีเนี่ยดีอย่างหนึ่ง กรมพัฒนาที่ดินถือว่าเป็นให้ความรู้กับกรมวิชาการเกษตร
อืม ค่ะ
ให้ความรู้เรื่องดินเนี่ยเขาก็จะให้ความรู้เรามีสิทธิ์ถ้าอาสาเข้าไปเนี่ยเราจะช่วยเขาดูแลเรื่องดินเรื่องเก็บดินตรวจวิเคราะห์ดินอะไรต่างๆให้กับกรมพัฒนาที่ดิน
ค่ะ อ่าก็คือเราไปช่วยเขา
แล้ว
ได้อะไรตอบแทนไหมลุง
ก็ได้อะไรตอบแทนคือได้หนึ่งได้ความรู้ <laughs> เราเสียเวลาได้ความ
<laughs> โอ้อันนี้คุ้มนะ
คุ้มเลยก็เนี่ยความรู้ต่างๆก็จะมาอยู่ในไร่นะ
<laughs> อ่า
มันจะเป็นผลประโยชน์ตามมาทีหลัง
อันนี้คือที่ลุงบอกว่าจากเมื่อก่อนมันเป็นแค่หลักหมื่นตอนนี้มันเป็นหลักแสนได้
หลักแสนมหาศาล
อ่า
ความรู้พัฒนา
ค่ะ
คือการทำการเกษตรเนี่ย ลุงจำคำนักวิชาการเขาบอกว่า การเกษตรถ้าไม่มีการพัฒนาถ้าอยู่เนื่องไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ต้องพัฒนาทุกเวลาทุกวันทุกเวลาทุกนาทีด้วย
อืม อ๋อ
ต่อไปนี้ทุกนาทีเลย
ค่ะ
ลุงเป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็หลังจากร่วมโครงการมา5 ปี ลุง เรียนรู้เรื่องดินการใช้ปุ๋ยเรียกปุ๋ยสั่งตัดที่จะได้ยินชื่อทุกวันเนี่ยปุ๋ยสั่งตัดได้ยินไหม
เป็นยังไงคะ
ปุ๋ยสั่งตัดกับปุ๋ยตลาดทั่วๆไป
อ่า ปุ๋ยตลาดมันก็จะต้องมีค่า NPK อ่า
มีค่า3 ตัว NPK
แล้วปุ๋ยสั่งตัดมันยังไง
ปุ๋ยสั่งตัดนี่เหมือนแบบเราใส่เสื้อนะถ้าใส่เสื้อโหลก็
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะ
มันก็จะใหญ่บ้างเล็กบ้าง
อ่า
แต่ถ้าใส่เสื้อที่เราสั่งตัดนี่มันจะรัดรูปแล้วดู
อ๋อเอาพอด
สวย
ี
ว่าดี
อาจจะมีค่า N เยอะ
ใช่
ค่า K เยอะอะไรอย่างนี้
นั่นแหละปุ๋ยสั่งตัดก็คือเราใช้แม่ปุ๋ย
อ่า
สมมติว่าเราวิเคราะห์ดินตรวจวิเคราะห์ดินแล้วว่าเราต้องการปุ๋ยตัวหนึ่ง
อืม
ตัวแรกเนี่ย N เท่าไร P เท่าไร K เท่าไรก็เราก็จะ เมื่อตัวแรก1 กิโลตัว2ครึ่งกิโลตัว 3ครึ่งโลเนี่ย
ค่ะ ก็คือไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัส
เราก็จะเอามาผสมเอง
อ่า
มันก็จะลดต้นทุน
คุณลุงสละให้ความเห็นว่าการผสมปุ๋ยไม่ยุ่งยากเลย เมื่อใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ได้ผลผลิตข้าวโพดสูงขึ้นจากเดิม 900 กิโลกรัมต่อไร่ เป็น 1.5 ตันต่อไร่ เป็นแกนนำในการเผยแพร่วิธีการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ให้กับเกษตรกรตำบลพุคำจานทั้งตำบล และได้เริ่มถ่ายทอดไปแล้ว 4 หมู่บ้าน เป็นแกนนำในการรวมกลุ่ม เพื่อจัดหาแม่ปุ๋ยมาผสมปุ๋ยใช้เอง
ไปค่ะลุง ก็นี่ก็เยอะนะ
ตอนนี้มันหนาต้นเล็กมันเริ่มออกดอกใหม่ไม่เหมือนต้นปีต้นปีจะใหญ่
นี่ นี่ดอกใหญ่
เริ่มมีมาแล้ว
เป็นหงเหินเลย ค่ะ นี่ลุงพาหนูมาเก็บดอกเข้าพรรษา
ดูแปลงดอกเข้าพรรษาที่ในงานผ่านมาแล้ว1 เดือน
ก็คือต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่งานเดียวของประเทศเลยทีเดียวที่ใช้วิธีการตักบาตรด้วยดอกเข้าพรรษา ก็คือที่วัดพระพุทธบาทนี้เอง
จะมี ที่วัดพระพุทธบาทมีดอกไม้ชนิดเดียวที่เรียกว่าดอกเข้าพรรษา เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่ขึ้นโดยธรรมชาติ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปีหนึ่งมีครั้งเดียว คือครั้งเดียวหมายความว่าออกดอก เดือน มิถุนา
ค่ะ
กรกฎาทั้งเดือน แล้วตอนนี้เดือนสิงหาก็เริ่มจะโรยแล้ว
อ๋อ เริ่มที่จะโรย
เริ่มจะโรยแล้ว
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนี่ขึ้นเองหมดเลยเหรอคะ
เอามาปลูกเราย้ายจากภูเขาลงมา
อ๋อ
คือถ้าเมื่อก่อนอยู่ธรรมชาติอยู่บนเขา
สมัยก่อนเห็นเขาบอกต้องไปเก็บบนเขา
แล้วก็ไปใส่บาตรที่วัดพุทธบาท
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บนเขานานๆก็มันเกิดไฟไหม้ น้ำฝนไม่ตกอะไรมั้งเราก็ขอย้ายมาอยู่ในพื้นบ้านเรา
อืม
เพื่อจะอนุรักษ์ให้อยู่ ถ้าบนเขาหมดบ้านเราก็ยังอยู่
ค่ะ
ถ้าบนเขาต่อไปบนเขาหมดเราจะเอาบ้านไปปลูกเขาก็ได้ ต้องดูแลให้ดีต้องเป็นป่าชุมชน
ค่ะ อ๋อก็ควรจะดูแลมันเอาไว้ให้มันยังอยู่
ใช่ ใช่เพราะว่าที่จังหวัดสระบุรีเนี่ย
ค่ะ
มันมีดอกอันนี้มันขึ้นหน้าขึ้นตาหน่อย
ค่ะ
เป็นประเพณีที่ งานเข้าพรรษาทุกปีจะต้องมีการตักบาตรหรือมีการแห่เทียน
ค่ะ
พรรษาด้วยนะ
ค่ะก็คือตักบาตรดอกเข้าพรรษา
แล้วก็
อืมันมีหลายพันธุ์ไหมคะ
มันม
นี่คนละแบบกันเลย
ี คือดอกเนี่ยเรียกชื่อเดียวกันหมดแต่ลักษณะจะแยกกันออกไปอย่างนี้ก็เรียกว่าเหลืองสระบุรี
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้เรียก เนี่ยหงเหิน
หงเหิน
เนี่ยมา อันนี้ต้นตระกูลมาจากจังหวัดแพร่อันนี้
อ๋อ
หงเหินสีม่วง
ค่ะ
สีม่วงแก่สีม่วงขาว
อ๋อที่เขาเรียกหงเหินก็เพราะว่าตัวดอกมัน
จะ
ลักษณะชูคอเหมือนหงส์กำลังจะเหินไป
ลูก คล้ายๆหง ใช่ แต่ลักษณะของดอกข้าวพรรษาจริงๆก็จะต้องมีตัวนี้นะ
อ่า ตัวไหนคะตัว
นี่ตัวหงอน
อ่า
ตัวเนี้ย ทุกดอกที่เรียกดอกข้าวพรรษาจะมีนี่หมดเลย
ค่ะ
เป็นหงลักษณะหงเหิน
ลักษณะ
แม้แต่ตัวนี้ก็เหมือนกันยัง
อื
มีหงเหินอยู่
ม ลุงคะแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็ทำเงินได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ มันเป็นความภาคภูมิใจเป็นความสุขใจที่ว่าดอกไม้สวยงามและต่อมามันเป็นพืชที่เราสามารถที่จะขายและได้เงินเป็นรายได้ระยะประมาณ1 ปีมีครั้งเดียว1เดือน
หนึ่งปีมีครั้งเดียวหนึ่งเดือนด้วย
1 เดือน 1 เดือนด้วย
ก็คือดอกหนึ่ง
หลังจากเทศกาลแล้ว ก็ขายไม่ได้อย่างที่เห็นเนี่ยก็ไว้ชมไว้ตักบาตรไปทำบุญใส่บาตรแล้วเท่าไหร่ได้
อ่า
หรือไปถวายพระไปงานเทศกาลอื่นได้
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ขึ้นเองแล้วก็
อยู่โดยธรรมชาติแต่เรา
อยู่โดยธรรมชาติของจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะที่อำเภอพระพุทธบาทด้วยหรือเปล่าคะ
ตอนหลัง ที่อำเภอพระบาทมากที่สุด
มากที่สุด
แล้วตอนหลังนี่เราก็เอามาพัฒนาสายพันธุ์
อืม ค่ะ
จากของเราของนักวิชาการมั่งมาผสมผสานต่อไปจะมีสีม่วง
ค่ะ
สีเขียวก็จะมีนะ
อ๋อ สีเขียวหรือแม้แต่ตัวหงส์จะเป็นสีขาวก็มี
เขียว สีขาวก็มีเยอะ
อ่
ขึ้น
อันนี้ลุงพัฒนาเองหรือเปล่า
ก็จากกรมวิชาการเกษตรเขาพัฒนาของเราไปเพาะมั่ง ก็จะสวยขึ้นต่อไป
ค่ะ ก็ให้สวยขึ้น
ก็แลกเปลี่ยนกันคือระหว่างจังหวัดแพร่กับจังหวัดสระบุรีนะ ก็จะมาเอาของลุงไป
อืม ค่ะ
เพาะเนื้อเยื่อแล้วของเขาได้แล้วเขาก็ให้เราโดยไม่คิดมูลค่ากัน
อ๋อ โอ้สีเหลืองนี่งามงาม
จะเป็น
ช่อเนี้ยสวยเชียร์
หางกระรอกนะ จะอยู่ได้นานแล้วก็จะใหญ่ขึ้นอีกเยอะ
<laughs>
มันขยายสายพันธุ์ได้หนึ่งทางเง่านี่ครับกับเมล็ดตรงนี้
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ ที่เราปลูกต่อไปเนี่ยที่บ้านเนี่ยจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจ ก็จะมีสมาชิกประมาณ10
ค่ะ
กว่าคน
ก็คือปลูกกันหลายครอบครัวหลายครัวเรือน
หลายครอบครัว ปลูกคือเรามีสวนอยู่เนี่ยก็ปลูกได้เลยไม่ต้องไปใช้พื้นที่ต่างหาก
ค่ะ แล้วเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็จะขายได้ประมาณก่อนเข้าพรรษาประมาณ3 วัน
ค่ะ
เทศกาลเข้าพรรษา
ก็ถือเป็นวิสาหกิจชุมชนนี้ไป
มีวิสาหกิจก็ขายได้และแต่ละคนก็จะได้ประมาณ อย่างต่ำ5,000 บาทถึง10,000 20,000ก็มี
อ๋อ ช่วงเวลาแค่3 วัน
3 วัน
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs>
นี่ธรรมชาติให้โดยล้วนเลย
ก็ธรรมชาติให้แต่เราดูแลนิดหน่อยว่าจะพืชหญ้าเป็นอะไรนะ
อืมมันก็จะขึ้นรกๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆ จริงๆก็ยังคิดกันอยู่ว่าถ้าเกิด ใน1 เดือนหนึ่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิ้นเดือนนะ หลังจากตักบาตรดอกไม้นะน่าจะมีเทศกาล เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมีดอกนี้ไปจำหน่ายว่าจะเพิ่มรายได้จากที่3
อ่า
วันก็จะเป็นสัก
อ่า
4 อาทิตย์เลย
อย่างที่อื่นก็ใช้ดอกดาวเรืองไหว้พระ
ใช่
ที่นี่ก็ใช้ดอกเข้าพรรษาซะ
น่าจะใช้ดอกเข้าพรรษาไหว้พระ
เออ ปกติมันก็จะบานแค่ช่วงนี้แล้วจะมีการพัฒนาให้มันยาวออกไปอีกไหม
มันคือถ้าเขาครับเอาดอกเขาโรยเนี่ยเขาจะมีเมล็ดหลังจากมีเมล็ดเสร็จก็จะต้นเขาจะโทรม
ค่ะ
หลังจากเดือนตุลาฝนจะน้อย
อืม ค่ะ
ตุลาแล้วเนี่ย
ก็โทรมไป
ขึ้นพฤศจิกาก็จะแห้งก็จะเหลืออยู่แต่หัว เขาเรียกตระกูลหัวเขาจะเป็นคล้ายๆกับกระชาย
อืม ค่ะอ๋อพอฝนมาก็ค่อยแตกหน่อขึ้นมาใหม่
แล้วเขาจะอยู่ใต้ดินเนี่ย พอฝนตกเขาก็จะแตกใหม่
อ่านี่ก็คือดอกไม้พื้นๆแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ก็เป็น
สามารถรวมกันทำหลายๆบ้าน
เงินได้
กลายเป็น เงินเป็นทองได้เป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริม จากที่เราไม่มีรายได้อะไรเลยต้องไปซื้อดอกไม้ที่อื่นมาไหว้พระ
อ่า
ต่อไปนี้เราไม่ต้องซื้อเราของเราเองไปไหว้
ไปค่ะลุงเดี๋ยวเราเอาไปจัดแจกันกันนะคะ
ได้
คุณลุงสละยังฝากมายังเพื่อนๆสมาชิกใจอาสาว่า ถ้ารักจะทำการเกษตรแล้ว ต้องเอาใจใส่ดูแลต้นไม้ เหมือนตอนเราจีบสาว ช่วงแรกๆต้องขยันรดน้ำพรวนดิน เมื่อโตได้ขนาดก็ต้องรู้จักเอาใจ ใส่ปุ๋ยให้เหมาะกับความต้องการ จึงจะให้ดอกออกผลเต็มที่ ให้เก็บขายเป็นกอบเป็นกำ หลังจากนั้นก็ต้องพัก บำรุงรักษา ตัดกิ่งแต่งใบ ใส่ปุ๋ยไม่ให้โทรม